ขอให้ทุกคนทุกท่านจงเจริญสติ ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัว เราได้วิเคราะห์ใจรู้ลักษณะของใจของเราแล้วหรือยัง ทำความเข้าใจกับความเป็นอยู่ของเราแล้วหรือยัง ถ้ายังก็พยายามเสียนะนั่งตามสบายวางกายให้สบายฟังไปด้วยน้อมสำเนียกลองสูดลมหายใจเข้าไปยาวๆลึกๆแล้วก็ผ่อนลมหายใจออกมายาวๆให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยง อันนี้แหละเขาเรียกว่าสติสัมปชัญญะมีความรู้ตัวทั่วพร้อม ถ้าเรามีความรู้ตัวทั่วพร้อม ลึกลงไปเราก็จะเห็นการเกิดของใจการเกิดของความคิดซึ่งเป็นฝ่ายนามธรรม ถ้าเรารู้เราเห็นถ้าใจคลายออกได้ ถึงจะเรียกว่าวิปัสสนาสัมมาทิฏฐิความรู้แจ้งเห็นจริง แต่เวลานี้กำลังสติของเรามีน้อย การฝักใฝ่การสนใจวิธีการแนวทางต่างๆความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบความเสียสละ การสร้างอานิสงส์สร้างตบะบารมีเราก็ต้องพยายามเอา ถ้าเราไม่สอนเราไม่เจริญสติไปหมั่นพร่ำสอนใจของเราก็ไม่มีใครจะสอนให้เราได้หรอกนอกจากตัวของเรา คำสอนนั้นมีมานาน การดำเนินชีวิต จนกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางเราก็พยายามเดินให้ถึง ไม่ถึงช้าก็ต้องถึงเร็วตราบใดที่ตราบเมื่อไหร่ที่เรายังเดินอยู่ อย่าไปปิดกั้นตัวเราว่าไม่มีโอกาสว่าไม่มีเวลา จงเป็นบุคคลที่มีความเพียรตลอดเวลาจนเป็นอัตโนมัติในการดูในการรู้ในการสำรวจในการทำความเข้าใจ การเจริญสติเป็นลักษณะนี้การควบคุมใจเป็นลักษณะนี้ ใจที่คลายออกจากความคิดตามดูเห็นการเกิดการดับรอบรู้ในกองสังขารเป็นลักษณะอย่างนี้ การละกิเลสตั้งแต่ต้นเหตุกลางเหตุปลายเหตุ ท่านถึงบอกว่าให้รอบรู้ในกองสังขารก็รอบรู้ในกายในความคิดแล้วก็รอบรู้ในโลกธรรม ที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวจนกว่าจะหมดลมหายใจ วันนี้ทาง ประตูทางด้านหน้าทางแม่ชีอย่าเพิ่งปิดนะช่วงเช้า2 โมงเช้าเขาจะเอารถปูนเข้ามาส่งมาเทเสาระฆังใหญ่ อย่าเพิ่งไปปิดเดี๋ยวรถปูนก็เข้ามา มีอาจมีอะไรเราก็ช่วยกันทำเอาสร้างความรู้สึกรับรู้สัมผัสของลมหายใจให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องให้เชื่อมโยงกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปสร้างสรรค์ต่อทำความเข้าใจกันนะ ญาติโยมเราก็พากันไปรับประทานข้าวปลาอาหารที่โรงทานกันนะ ผู้ใจบุญทำโรงทานรอรับพวกเราอยู่